ครั้งแรกบนเวทีเสียงอีสาน
ที่น่ารักทุกๆท่านขอสวัสดีงามๆนะคะ
กับการหวนกลับคืนบ้านตองห้าในรอบหลายปี ของเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
ฝากเนื้อฝากตัวเด้อจ้าปีนี้
ฝนธนสุนทร วันนี้บักตูมตามแชนแนลพามาชมบรรยากาศของการเปิดฤดูกาล
ลูกสาวแม่นกฝนธนสุนทร ร่วมเดินสายตลอดทั้งปีนะคะ
โดยมีคุณฝนธนสุนทรประจำในฤดูกาลนี้
สัญญาว่าจะดูแลแม่เป็นอย่างดี
ร่วมเดินสายไปกับวงด้วย
รักแม่นกน้อยแล้วอย่าลืมรักฝนน้อยด้วยนะคะ
พร้อมกับการร้องก่อนลำเสียงหวานๆจะเพราะขนาดไหนไปรับฟังกันเลยครับ
อีแม่บอกว่าฝนเอ้ยอย่าเฝ้ากรีดรับเงินก่อนฝนเอ้ยว่าสั่นขอบคุณหลายๆจ้าจ้าได้จ้า มันมานขอบคุณค่ะมีสีเดียวบ่จ้าฮะอยากได้สีอันม่วงๆเท่าๆน้ำแหมอยากได้น้ำมูจ้ะชุดสวยไหมคะชุดนี้มีประโยชน์มากมายนะคะสวยด้วยเก็บเงินได้ด้วยเหมือนกระเป๋าโดเรมอนยังบ่เต็มเด้อผู้ใดจะเอามาให้ก็ได้เด้อจ้ะ <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงหมาหลายตัว <laughs> แม่นกบอกว่าฝนเอ้ยขึ้นมาอ๋อที่จะได้ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้ะแม่โอ้ยสิฮ้องเพลงให้แม่ฟังผู้เดียวเลยเลขท้ายเอ้าใส่ตายยาวแล้วว่าสั่น90เด้อจะได้เว้าบ่นี่แม่บอกว่ามาเสียงอีสานฝนต้องฮ้องหมอลำได้ลูกก็เลยป๊าดเฮ็ดจังไดฮ้องหมอลำกับลำแบบพ่อกระเทินแต่ว่าอยากสิฟังบ่จ้าเอ้าเอ้าคันอยากสิฟังกะเอ้าอันนี้แม่นกแต่งให้เด้อจ้าอีหยังจ้ามาจับมือซื่อๆบ่ให้เงินติโอ้ยโอนใช่ไหมน่ารักมากใจอ่อนจ้ะแม่โอ้อ่อนซ่อนเดจ้ะจ้าจ้าเอาพูดแล้ว มาแล้วเด้อ ฝน ธนสุนทรมาถึงแล้ว เสียงแซวแซวพี่น้องฮ้องขึ้นมาใส่ ปีนี้มามาดใหม่ เป็นพี่ใหญ่เลี้ยงน้อง มาลำลองให้ท่านฟัง และนางมีใจต่อตั้งตอบแทนพ่อศรัทธา ตามสัญญากับแฟนๆ ทั่วแดนเหนือใต้ ฝนไปไสบ่ทันใด สัญญาใจยังมั่นแก่ เสียงอีสานยังเป็นปึกเป็นแผ่น สิแล่นพุ้นแล่นพี้ โอ้ยแนวนี้ก็บ่ควร พี่น้องเอ๋ย ชีวิตของคนเฮา ยังบ่ตายก็บ่ม่วน อย่าฟ้าวด่วนตัดสิน ต้องทำมาหากินดังกันเสมอดาม อุปมาคือน้ำ มียามขึ้น ยามลง คันน้ำองดินกะสูง ขอนำเด้อ อย่าพากันเว้าหุ้ม เฒ่าหรือหนุ่มกะมักยอง ฝน ธนสุนทร กะคือกัน เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ม่วนบ่ อ้าว คันม่วนก็เอารางวัลมาให้แม่ล่ะ มื้อนี้คิวการแสดงหลากหลาย แล้วก็บอกเลยค่ะว่า มีแต่แนวสวยๆ งามๆ มีแต่แนวม่วนๆ นำทีมนำทัพโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพร และอาจารย์เอ จักรพัฒน์ ฝนขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับทั้งสองท่านด้วยได้ไหมคะ แล้วก็พวกเขาเฮ็ดงานกันอย่างหนักค่ะ บ่ว่าน้องๆ แดนเซอร์ อาจารย์นักดนตรี ซ้อมจนว่าอ้วนเบิดเอาโลด
ทั้งสวยทั้งเสียงดีแถมยังติดตลกด้วยนะครับ สำหรับพี่ฝน ธนสุนทรก็จบลงไปแล้วในเรื่องการรำนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องบักตูมตาม Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ